เลิกเสแสร้งเล่นละครได้แล้ว แกก็รู้ดี ว่าที่นี่มันคือที่ไหนอะ
แกเพ้อเจ้อเรื่องอะไร ฉันไม่รู้เรื่อง ปล่อยฉันอยู่นี่นะ ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยคนบ้ามันจับฉันมาช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย
นิดมากนักใช่ไหมฮะ
แกแก แกกล้าตบฉันเหรอฮะ
เมื่อตะกี้นี้ ยังน้อยไม่ได้ซ้ำไป
เอาเอา แล้ว โอ๊ยเจ็บแค้นเครื่องโกรธพ่อฉันใหญ่ฉันไม่ทำอะไรที่แกเคืองคุณฮะไอ้แล้วไอ้บ้า
ไอ้ ใครทำร้ายใครกันแน่ฮะ เจ็บไปหมดเลยเนี่ย
แกปล่อยฉันไปสิ
อย่ามาดัดจริตอย่ามาไร้เดียงสาทางดีดี
ฮัลโหลชลลี่
พี่ชาวีคะชลลี่ถูกจับมาที่เกาะค่ะ
ใจเย็นนะ ที่นั่นมีจุดสังเกตอะไรชัดๆไหม
สังเกต มีทะเลค่ะทะเลกว้างใหญ่มากน่าจะสังเกตง่ายค่ะพี่ชาวี
ชลลี่ น้องอยากตายเป็นผีพรายที่นั่นไหม
พี่ชาวีชลลี่กลัว เอาเอางี้นะคะงั้นเดี๋ยวชลลี่จะแชร์ location ไปให้นะคะ พี่ชาวีมี ไอ ดี ไหมคะ
ชาวี handsome and cool ติดกัน
สัญญานะคะว่าพอจบเรื่องนี้แล้ว พี่ชาวีจะเปลี่ยนชื่ออะค่ะ